โลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันปลาใหญ่กินปลาเล็กไร้ซึ่งหัวใจ มิตรแท้ไม่มีอยู่จริง ฮ่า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 นายมันโง่เองที่ไว้ใจฉันไอเซน ทำ ทำไม ทำไมฉันถึงต้องมาจบแบบนี้ นายทำงานหนักมาก็จริง แต่โลกนี้มันไม่ได้ยุติธรรมกับคนที่ฉลาดเสมอไปหรอกนะ ไอเซน ฉันไม่อยากตาย ทำไม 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 หมู่บ้าน บ้านเฟรน
ตื่น ตื่นเถอะนายท่าน ตื่น
เออ นี่ที่ไหน
ท่านจำไม่ได้หรือ ขอโทษที่ข้าดูแลท่านไม่ดี ท่านหมดสติไปสองวันเต็ม
สองวัน แต่เราตายไปแล้วนี่ หรือว่าเกิดใหม่ งั้นเหรอ
นี่คือหมู่บ้านโท เจ้าคือเลน ไอเซนเฟล ลูกชายของเจ้าของโรงเตี๊ยมในหมู่บ้านนี้
เธอคือ
ข้า ข้าชื่อเอลลี่ ข้าเป็นลูกสาวของพ่อครัวใหญ่ที่ทำงานในโรงเตี๊ยมของตระกูลท่าน
เราเกิดใหม่ในร่างของเด็กหนุ่มที่ไม่มีพลัง ไม่มีอำนาจ และไม่มีอะไรเลย ยกเว้นความรู้จากโลกเก่า แล้วตอนนี้โรงเตี๊ยมของพ่อฉันล่ะ
เออ ท่านคงจำไม่ได้ แต่ตอนนี้โรงเตี๊ยมของตระกูลเฟลกำลังจะถูกยึด
ยึด ใครจะยึด
บารอนวอลอฟ เจ้าของที่ดินของหมู่บ้านนี้ หากเราไม่สามารถจ่ายภาษีได้ภายในสามเดือนนี้
จริงเหรอ
จริงค่ะ ตอนนี้ท่านพ่อเบนกำลังพยายามหาเงินทุกวิถีทาง แต่
แต่มันก็ยังไม่เพียงพอใช่ไหม
ใช่ ข้าก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือท่านยังไงดี
ครอบครัวของเขากำลังจะหมดตัว หากเราไม่ทำอะไรสักอย่าง โรงเตี๊ยมนี้จะกลายเป็นของขุนนางโลภมากที่ครอบครองหมู่บ้าน ความรู้และประสบการณ์ของฉันนั้น เอลลี่
ข้า ข้าอยู่นี่
ถ้าเราสามารถทำให้โรงเตี๊ยมแห่งนี้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งได้ เธอจะช่วยเหลือฉันไหม
ท่า ท่านหมายความว่าอย่างไร
จุดเริ่มต้นของอาณาจักรการค้าของฉัน <laughs> ฮึ่มๆความรู้จากชาติก่อน ฉันจะใช้มันอย่างดีเลย และจะไม่เชื่อใจใครง่ายๆอีกแล้ว คอยดูแล้วกัน